เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เฮ้ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะคะ ในที่สุดสามารถผ่านเข้ารอบ quarter final นะคะ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง เนชั่นส์ลีก หลังจากสหรัฐอเมริกาชนะประเทศเยอรมนี สามต่อหนึ่ง เซตค่ะ ส่งผลให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนั้นเข้าไปนะคะ ในอันดับที่ แปด โดยมี สิบห้า แต้มด้วยกัน แล้วก็ผ่านเข้าไปเล่นรอบ แปด ทีมสุดท้าย ร่วมกับสหรัฐอเมริกา บราซิล ญี่ปุ่น อิตาลี จีน ตุรเคีย เจ้าภาพสนามสุดท้ายและเซอร์เบียงานนี้โอ้โห แฟนๆ นักตบลูกยางสาวเฮลั่นค่ะ พร้อมกับแห่ทวีตข้อความผ่านทางแฮชแท็กวอลเลย์บอลหญิงจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทางด้านคนดังอย่างคุณสรยุทธ สุทัศนะจินดาก็โพสต์แสดงความดีใจใน Facebook ของเขานะคะ ว่าเย้วอลเลย์บอลทีมสาวไทยเข้ารอบ Nations League Final สำเร็จครับงานนี้กองเชียร์จากประเทศไทยนะคะ คงจะต้องมีการวอร์มเสียงให้พร้อม เพราะว่านักตบลูกยางสาวเตรียมสู้ศึก Nations League Final ที่จะแข่งแบบน็อกเอาท์ตั้งแต่ สิบสาม ไปจนถึง สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ณ เมืองอันคาราตุรกีนะคะหรือที่เรารู้จักในนามประเทศตุรกีนั่นแหละนะคะทีมชาติไทยจะพบกับเจ้าภาพตุรกี สิบสาม กรกฎาคมนี้ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ